ครับกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาให้ความเข้าใจในเรื่องขันธ์ห้าซึ่งเป็นธรรมะที่กำลังมีอยู่ด้วยแล้วก็กำลังเกิดอยู่ด้วยปรากฏอยู่ด้วยแต่ไม่เคยรู้เลยว่า มันไม่ใช่เรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับฟังหลวงพ่อแล้วคือมีความเข้าใจคำว่ารู้เราเพิ่มมากขึ้นเลยครับ ซึ่งหลวงพ่อก็ได้อธิบายลักษณะของการที่ทุกคนตอนนี้มีมือถืออยู่ในมือใช่ไหมครับ แล้วก็ทุกคนก็สังเกตไปที่หน้าจอมือถือ หน้าจอมือถือเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกเรามอง ซึ่ง ตัวเราเป็นผู้มองมีความต่างแล้วนะครับก็คือตัวมือถือกับตัวเรา ซึ่ง ตัวมือถือก็ไม่ใช่ตัวเราร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ และวันนี้นะครับ เราก็รู้ว่ามือมือถือเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกมองใครๆก็รู้ถ้าเป็นภาษาธรรมะ ก็คือสิ่งที่ถูกรู้เนี่ย โดยเฉพาะสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหลายเนี่ยเป็นอารมณ์ แต่ว่าสิ่งที่รู้ก็คือเป็นจิต อันนี้ก็คือถ้าพวกอภิธรรมก็จะพูดอย่างนั้นว่าอารมณ์กับจิตมันคนละอย่างกันทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย แต่ว่าวันนี้หลวงพ่อก็อธิบายด้วยภาษาง่ายๆแล้วก็ชี้ให้เห็นอีกว่าขณะที่ตัวเรามอง มือถือนั้นครับ เรามีท่ายืนท่าเดินท่านั่ง ท่านอนที่จะดูมือถือตรงนั้นเนี่ยอาจจะยืนยืนดูนั่งดูนอนดูมือถือ และคราวนี้เนี่ย หลวงพ่อก็ให้ข้อสังเกตว่า แล้วแล้วแล้วจะแล้วมันมีสภาพอย่างหนึ่งที่มารู้ว่าเรายืนเราเดินเรานั่งเรานอนเนี่ย นี่ครับซึ่งถ้าคนที่ไม่ได้ศึกษาตรงนี้ก็บอกว่าเออมันก็เป็นเรามองนั่นแหละเรารู้ดิว่าเรายืนก็เป็นเรายืนเราเดินเรานั่งเรานอน มันอธิบายยากมากเลยจุดนี้เพราะว่าเขาก็ไม่ไม่เคยได้ยินเลยว่ามันมีธรรมชาติอีกอันนึงด้วยเหรอที่มาเห็นเรายืนเราเดินเรานั่งเรานอนตรงนี้อ่ะ เขาก็มีความเชื่อว่าตัวเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นผู้ยืนผู้เดินผู้นั่งผู้นอน ซึ่งตรงนี้ครับมันเกิดคอนฟลิกต์กันมันเกิดความเห็นต่างหรือขัดแย้งกันบ้างเพราะว่า ความเข้าใจตรงนี้เขาก็ยังไม่ถึงนะครับดังนั้นต้องอาศัยครูบาอาจารย์หรือการสนทนาธรรมตรงนี้เป็นประโยชน์มากเลย ว่า ไอ้ตัวเขาเนี่ยมันไม่มีเพราะว่ามันกลายเป็นเป็นสิ่งที่ ถูกธรรมชาติอันหนึ่งเนี่ยมามอง ซึ่ง ตรงนี้ที่เป็นธรรมชาติที่พ้นเราเนี่ยที่หลวงพ่อตอนแรกๆหลวงพ่อก็อธิบายว่า ลองลองพูดลองพูดย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัวมือถือเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ถูกเรามอง ไอ้ตัวเราเป็นผู้มองมือถือตัวนี้ครับมันจะมีความแยกเด็ดขาดอย่างอย่างชัดเจนเลยใครๆก็รู้ได้ แต่พอมาอีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ไอ้ไอ้ที่ว่าเรายืนเรานั่งเรานอน แล้วถามว่าอะไรล่ะมารู้ตรงนี้มันจะมีธรรมชาติอันหนึ่งมารู้เรา ซึ่งธรรมชาติอย่างหนึ่งธรรมชาติอันหนึ่งที่มารู้เราได้นั้น ตัวเราเองนั้นมันจะหน้าที่ของการที่เป็นตัวเราดูมือถือเสียแล้วนั้นมันดูไม่ได้แล้วมันกลายเป็นสิ่งที่ธรรมชาติอันหนึ่งมามารู้ทั้งหมดเลยโดยโดยโดยความเป็นเราแต่แต่เดิมที่มีหน้าที่ไปดูมือถือเนี่ยมันถูกอยู่ในสภาพของของโหมดของฝั่งมือถือไปแล้วคือสิ่งที่ถูกมองไปด้วยทั้งหมดทั้งสิ้นเลยเป็นฟากเดียวกันหมดเลย ดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่เห็นฟากแบบนี้ครับ มันก็จะเหมือนกับว่าเรากำลังพูดอะไรกันอยู่เนี่ยมันมีธรรมชาติอันนั้นอันหนึ่งมารู้เราได้ยังไงถ้าคนไม่ได้ศึกษาตรงนี้ก็จะมีความรู้สึก เหมือนว่าเป็นผีหรือเป็นวิญญาณอะไรมารู้เราอีกใช่ไหมล่ะก็คือเขาจะไม่ไม่มีความเข้าใจตรงนั้น ดังนั้นการที่หลวงพ่อได้เมตตาว่าธรรมชาติที่พ้นเราเนี่ย มันก็ตรงข้ามกับฝ่ายที่เป็นเราทุกอย่างเพราะความเป็นเรานั้นมันเกิดมันแก่มันเจ็บมันตายมันเน่ามันเปื่อย แต่ว่าธรรมชาติที่มัน พ้นเราเนี่ยมันไม่เกิดมันไม่แก่มันไม่เจ็บมันไม่ตาย และมันไม่เน่าไม่เปื่อยและมันไม่ปรากฏและมันมีอยู่ด้วยจริงๆแต่ประเด็นของธรรมชาติที่มารู้เราตรงเนี้ย มีการพูดถึงน้อยมากเลย จะบอกว่าผมศึกษาพระอภิธรรมมาเนี่ยก็ไม่ให้ไปพูดเลยเรื่องนี้กลัวว่าจะฟุ้งกลัวว่าจะเป็นลักษณะว่าพูดในสิ่งที่มันไม่มีพูดแล้วพูดอะไรที่มันไม่ปรากฏมันยากที่จะพูด แต่หลวงพ่ออาจหาญล่าเริงมากเลยที่จะมาพูดให้พวกเราฟังว่าธรรมชาตินี้มันมีอยู่นะและธรรมชาตินี้มีอยู่ด้วยขณะนี้ไม่ใช่มีอยู่ด้วยในอนาคตนะหรือว่ายังไม่ยังไม่ได้ปรากฏนะแต่หลวงพ่อว่ากำลังมีอยู่ด้วยเดี๋ยวนี้แต่ว่าปัญญาหรือความเข้าใจมันยังไม่พอ ดังนั้นเนี่ย ต้องกราบอนุโมทนาที่ว่าหลวงพ่อมีมีความเมตตาและหวังดีกับพวกเราอย่างหาที่สุดไม่ได้ก็คือว่าได้มาอธิบายให้พวกเรารู้อีกว่า มันมีธรรมชาติอันหนึ่งที่มารู้เรา ตรงนี้อยากให้หลวงพ่อได้เกื้อกูลอีกว่าทำไมมันจึง เป็นแบบที่เดิมๆที่เราคิดนะครับมันมันมันคิดแบบเดิมๆที่ว่าไอ้นี้เราก็รู้ว่าเรานั่งเราก็รู้ว่าเรายืนเราก็รู้ว่าเราเราเรานอนหรือว่าเราทำอะไรเราเรารู้เรารู้ทุกอย่างแต่หลวงพ่อบอกว่าการรู้การที่เรารู้อย่างนั้นนั้นมันไม่ถูกต้องมันต้องมีธรรมชาติหนึ่งมารู้เรา ครับตรงนี้ ไม่ทราบผมพูดไม่รู้ได้ยินไหมครับแต่ว่าเออที่ประเด็นสำคัญนั้นครับ คือผมพยายามที่จะพูดเดี๋ยวผมพูดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อความชัดเจนของพวกเราอีกครั้งหนึ่งว่า เมื่อกี้ผมได้ยกตัวอย่างว่ามือถือมีการทุกคนอยู่ที่มือถือนะครับตอนนี้แล้วก็มือถือเป็นสิ่งที่ถูกเรามอง และตัวเรานี้เป็นผู้มองมือถือตรงนี้ใครๆก็รู้เด็กๆผู้ผู้ไม่เรียนหนังสือก็รู้ได้ว่ามันต่างกัน แต่คราวนี้ไม่ต้องอาศัยอภิธรรมด้วยนะไม่ต้องอาศัยเป็นคนเรียนเก่งดีกรีด็อกเตอร์อะไรไม่ต้องรู้เลยนะคือมันเป็นระดับที่ใครๆก็รู้ได้ว่ามือถือเป็นสิ่งที่ถูกมองตัวเราเป็นผู้มองมือถือ แต่คราวนี้หลวงพ่ออธิบายว่า หลวงพ่ออธิบายว่าเราก็รู้เนี่ยเราเราเรา อันนี้มันเป็นลักษณะที่เรารู้ทุกอย่างเลยแต่ว่าที่สำคัญก็คือมันมีธรรมชาติอันหนึ่งมารู้เรา ซึ่งธรรมชาติที่มารู้เราเนี่ยมันพ้นจากเรา และมันพ้นจากเราเนี่ยบางคนก็จะงงอีกว่ามันพ้นจากเรายังไงเวอร์เราก็มองเราก็ เราก็เป็นเราทุกอย่างเลยที่รู้ว่าเรายืนเราเดินเรานั่งเรานอนแล้วมันมีธรรมชาติอันหนึ่งมารู้เราได้ยังไงตรงนี้หลายคนเขาตามไม่ทันอยากให้หลวงพ่อได้เมตตาตรงชี้ให้เห็นอีกว่าถ้าเป็นเรารู้ว่าเรายืนเราเดินเรานั่งเราเรานอนนั้นก็ยังไงก็รู้อย่างนั้นมันไม่ถูกแน่ครับ กับให้หลวงพ่อได้เมตตาตรงนี้อีกนิดนึงครับ
ก็ดีเนาะ ได้ย้ำๆกันเพราะว่าการตอกย้ำเนี่ยคือให้มันอยู่กับที่ตรงนี้แหละอย่าไป ไปประเด็นอื่นเนาะอืมเอาทีนี้มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวหลวงพ่อจะจะชี้ให้เห็นเป็นตอนๆเนาะ อ่าเรื่องมือถือนี่แหละเอาทวนก็คือว่าทุกคนตอนนี้มีมือถืออยู่ข้างหน้าใช่ไหมอ่า แล้วก็เห็นชัดเจนเลยว่ามีมือถือจริงๆ แล้วก็เข้าใจได้ว่าตัวเราเนี่ยเป็นผู้เห็นมือถือ ตัวเราเนี่ยเป็นผู้เห็นเนาะ แล้วตัวเราเนี่ยอาจจะ ยืนก็ได้นั่งก็ได้นอนก็ได้ ในขั้นตอนเนี้ยทุกคนเข้าใจหมดว่าเออ เราเป็นคนมองมือถือจริงๆแล้วเราก็กำลังนั่งอยู่อ่าเนี่ยตอนนี้ชัดเจน แต่ทีเนี้ยไอ้ขั้นต่อมาที่ว่ายากเนี่ยที่มันเร้นลับเนี่ยก็คือว่า เมื่อรู้ว่าเราเป็นผู้มองมือถือ อยู่ในอิริยาบถนั่งเนี่ยนะ เมื่อรู้ว่าเราเป็นผู้มองมือถือเห็นไหมรู้ว่าเราแล้ว แล้วก็รู้ว่าเราเป็นผู้นั่งอยู่อย่างนี้อันนี้ก็รู้เราแล้ว แต่ทีเนี้ยมันปัญหาที่ยากรวมถึงตัวหลวงพ่อด้วยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าถามแบบเนี้ยว่าใครรู้ล่ะว่าหลวงพ่อเป็นคนดูมือถือหลวงพ่อก็บอกว่าก็ผมนะสิผมมาเป็นคนรู้ ก็กลายเป็นว่าผมรู้ผมคือรู้ตัวผมเนี่ย ผมคนหนึ่งแล้วก็มารู้ตัวผมอีกคนหนึ่งมันก็มีสองสองผมใช่ไหมคือผมเป็นผู้มองมือถือ แล้วผมก็เป็นคนรู้ว่าผมเป็นผู้รู้ว่าผมเป็นผู้มองมือถือ ในในชั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะแล้วทุกคนในโลกนี้ก็จะเข้าใจอย่างนี้หมด ทีนี้หลวงพ่อ จับทางได้ไงว่าเฮ้ย มันจะเป็นผมได้ยังไงอ่ะ ถ้ามันเป็นผมมันมีผมตั้งสองตัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยแต่จริงๆผมมันน่าจะมีตัวเดียวใช่ไหม ทีนี้การพิจารณาตรงนี้มันแยบคายมากแม้กระทั่งการสื่อภาษาที่จะบอกโยมเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันยังยากเลยแต่ว่าเดี๋ยวหลวงพ่อก็จะลองบอกอย่างนี้ นะลองบอกอย่างนี้อ่ะสมมติตอนเนี้ย รู้ว่าผมเป็นคนมองมือถือตอนนี้รู้ชัดเลยว่าผมเป็นคนมองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้พอถามว่าแล้วใครมารู้ผม ก็จะบอกว่าผมไงรู้ผม ทีเนี้ย ไอ้ผมตัวหลังเนี่ยลองดูที่ว่าไอ้ตัวไหนล่ะที่ว่าเป็นผมเป็นผู้รู้อะ ลองดูที่ว่าที่บอกว่าผมเป็นคนรู้ว่าผมมองเนี่ย ไอ้ผมตัวหลังเนี่ย ที่เป็นผู้รู้น่ะไหนอ่ะหน้าตามันเป็นยังไงมันอยู่ที่ไหนอ่ะ ตรงเนี้ยบางคนก็เริ่มงงแล้วว่าเออว่ะ ถ้าผมเป็นคนรู้ว่าผมเป็นคนมอง แล้วไอ้ผมที่รู้เนี่ย ตัวไหนกันแน่วะ ถ้าเป็นตัวนั่งเอ้าไอ้ตัวนั่งมันก็เป็นสิ่งถูกรู้ ถ้าเป็นถ้าผมเป็น ผมที่เป็นผู้รู้นะ ถ้าผมเป็นผู้รู้เป็นผู้ยืนเอ้าผู้ยืนมันก็เป็นสิ่งถูกรู้อีก ถ้างั้นผมก็คือ ไม่รู้แล้วกันนะผมก็คือเป็นผู้รู้กันแล้วกัน สุดท้ายก็ทำไปทำมา มันหาผมไม่เจอเพราะว่าถ้าเจอเมื่อไหร่มันก็เป็นสิ่งถูกรู้ไปหมดเลย นะ ก็สุดท้ายก็มองโอ้ ถ้าบอกว่าผมเป็นคนรู้ ผมตัวไหน ผมตัวไหนวะ ผมตัวเป็นคนพูดเหรอ เอ้าไอตัวคนพูดมันก็เป็นสิ่งถูกรู้อีกแล้ว อ่าพอไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆปรากฏว่าหาผมไม่เจอหาผมที่เป็นผู้รู้ไม่เจอ จนยอมเลยยอมเลยว่า ผมที่เป็นผู้รู้เนี่ยมันไม่มีเลย มันมีแต่การรู้ผม มีแต่การรู้ตัวเอง เพราะนั้นพอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วก็เลยหยุดและหยุดการค้นคว้าแล้วว่าไอ้รู้เนี่ยมันเป็นตัวผมหรือเป็นตัวใครกันแน่หยุดเลยแต่เข้าใจได้ว่ามันมีอยู่จริงๆ เพราะว่าถ้าไม่มีแล้วมันจะรู้ตัวเราได้ไงว่าเราเป็นคนดูมือถืออยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเราที่บอกว่าเป็นผู้ดูมือถือในในตอนแรกกันนะ มาบัดเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยไม่ใช่ผู้ดูแล้วแต่ตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่ถูก ถูกดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหมมันพลิกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยมันพลิกพอพลิกอย่างนี้เสร็จแล้วปรากฏว่า ตอนนี้มันเกิด เข้าใจขึ้นมาว่าไอ้ตัวเราเนี่ยที่บอกว่ารู้นั่นรู้นี่เป็นผู้ดูเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นน่ะนะ ไม่ใช่แล้ว เพราะว่ามันเป็นสิ่งถูกดูถูกรู้ถูกเห็นไปหมด แต่ ผู้ที่รู้ตัวเราเนี่ยอันเนี้ยเป็นของจริงเป็นของแท้ เพราะว่า เป็นเขาเรียกว่าทำไมจึงเรียกว่าของแท้เพราะว่ามีคุณสมบัติคือไม่ปรากฏ มีคุณสมบัติคือไม่เกิดมีแต่รู้และก็ไม่อาจจะถูกทำลายและก็ไม่อาจจะถูกรู้ได้ด้วย แล้วก็ไม่มีไม่เป็นอะไรก็หมายความว่าไม่ได้เป็นสุขไม่ได้เป็นทุกข์ไม่ได้เป็นอะไรที่ที่อย่างอื่นมันเป็นมันมี นะพอเข้าใจอย่างนี้เข้าใจเรื่องวิมุตติหลุดพ้นเลยว่าไอ้ที่หลุดพ้นนี่แหละก็คือรู้นี่แหละที่เป็นตัวหลุดเป็นตัวพ้น แต่ไม่มีตัวเออ พอเข้าใจแจ่มแจ้งอย่างเนี้ย การอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยอยู่ด้วยการไม่ทุกข์อยู่ด้วยความพ้นทุกข์เนี่ยก็อยู่ยังไง ก็คือรู้ทุกข์นี่แหละก็คือรู้ตัวเรา จะเดินจะนั่งจะนอนก็จะรู้ตัวเราไปหมดแล้วตัวเรามันเป็นยังไงอ่ะตัวเรามีความสบายบ้างไม่สบายบ้างโศกเศร้าเสียใจบ้างงงบ้างเข้าใจบ้างรู้ ทุกอย่างเลย ตัวเราเป็นอย่างนี้แต่เมื่อรู้ตัวเราเนี่ย มันพ้นไปจาก ความเป็นอย่างที่เราเป็น เพราะนั้นอยู่ด้วยความไม่ทุกข์อยู่ด้วยความ สิ้นทุกข์จริงๆก็คือรู้ตัวแบบนี้รู้ไปเรื่อยนะมันจะเดินจะนั่งก็รู้ไป ทำไมมันรู้เป็นนะเพราะว่ามันรู้เป็นแล้วไงรู้เป็นจากแบบฝึกหัดเมื่อกี้เนี่ย แบบฝึกหัดที่ให้มองมือถือเนี่ยเป็นจุดตั้งต้นว่าอ๋อการรู้ตัวเป็นก็คือรู้เรารู้เราแบบเนี้ย แล้วก็พอมาแบบนี้เสร็จลองเดินดูที่รู้ได้ไหมเอ้ามันก็รู้อีกลองนั่งดูที่มันรู้ได้ไหมลองคลานดูที่รู้ได้ไหมลองมุดดูที่มันรู้ได้ไหมลองกระโดดโลดเต้นดูที่มันรู้ได้ไหมโอ้โหมันรู้หมดเลยแล้วลองลองเราพูดดูที่รู้ได้ไหมเอ้ามันก็รู้อีกว่าเราพูดถ้างั้นลองหยุดพูดดูที่เอ้าหยุดพูดมันก็รู้อีกแล้วก็พูดรัวๆที่พูดเร็วๆเอ้ามันก็รู้อีกแล้วก็พูดแบบมั่วๆที่พูดแบบไม่เป็นภาษาดูที่รู้ได้ไหมโอ้รู้ได้อีกทีนี้ไปทดลองเลยว่า ไอ้ตัวเราเนี่ยจะมีพฤติกรรมยังไงเนี่ยลองไปทำดูมันรู้หมดเลยมันรู้หมดเลย รวมถึงเอาสมมติว่า ไปลองแกล้งพูดพูดไม่จริงนะ พูดไม่จริงพูดไม่จริงกับใครก็ได้ มันรู้เราหมดเลยว่าเราพูดไม่จริงเอาทีนี้พูดความจริง พอเราพูดความจริงมันก็รู้หมดเลยว่าเราพูดความจริงอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเราเนี่ยจะมีพฤติกรรมยังไงเนี่ยมันพ้นจาก สายตาของการรู้ไม่ได้ รู้วันนั้นแหละก็จึงเรียกว่ารู้แจ้งรู้จริง แล้วก็รู้ไม่ต้องคิดนะรู้แบบไม่ต้องอาศัยสมองคิด เนี่ยตรงเนี้ยที่เราเคยได้ยินบอกว่าการรู้เนี่ยคือไม่ใช่คิด บางคนก็ไม่เข้าใจบอกว่าถ้าไม่คิดแล้วมันจะรู้ได้ยังไงอ่าเห็นไหมเหมือนพวกเราแหละเมื่อก่อนนะ บอกถ้าไม่คิดแล้วจะรู้ได้ยังไง แต่ผู้ที่เข้าถึงแล้วก็บอกรู้ได้ดิไม่ต้องคิด ทีนี้วิธีทดสอบว่าการรู้กับคิดเนี่ยมันคนละสภาวะกันเป็นสภาพธรรมะคนละอย่างเอาง่ายๆนะโยมลองดูก็ได้ ตอนนี้เริ่มโยม ตัวเรานี่แหละก็คือคิดอะไรก็ได้ คิดเลขหนึ่งก็ได้หนึ่งสองสามสี่คิดไปเห็นไหมก็รู้ได้นะว่ากำลังคิด อ่าทีนี้หยุดคิดชั่วคราวแป๊บหนึ่ง อ่ะ ก็รู้ได้อีกว่าหยุดอ่าเพราะฉะนั้นรู้เนี่ยจึงไม่ใช่คิดรู้ก็ไม่ใช่หยุดด้วย เพราะว่าหยุดเป็นสิ่งถูกรู้คิดก็เป็นสิ่งถูกรู้อ่าแล้วก็อ่าการนับเลขนับอะไรก็แล้วแต่หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ลองหยุดดูมันก็รู้นับไปก็รู้นับถอยหน้านับถอยหน้าถอยหลังก็รู้นับรัวรัวนับรัวรัวเลยนับในใจอะนะมันก็รู้นับช้าๆมันก็รู้เห็นไหมล่ะ ธรรมชาติรู้เนี่ยมันได้แต่รู้อย่างเดียวแต่มันไม่ได้มีกิริยาอาการใดๆทั้งหมดเลย ตรงนี้แล้วมันจะเป็นเรื่องง่ายวันๆเนี่ยอยู่แต่กับรู้อย่างเนี้ยโอ้โหเห็นร่างกายตัวเองจิตใจตัวเองนี่นะ มันทำงานตลอดแต่มันทำงานด้วยเขาเรียกว่าเป็นกิริยาเนาะกิริยาทางกายก็คือการเคลื่อนไหวใช่ไหมการกระดุกกระดิกเคลื่อนไหวเนี่ยการหายใจเข้าหายใจออกมันมีแต่กิริยาคือไม่มีผู้กระทำคือไม่มีประธาน เมื่อไม่มีประธานมันก็ไม่มีผู้รับผลใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องกายเนี่ยก็คือมันก็เป็นธรรมชาติที่มันเป็นสังขารคือมันไม่นิ่งมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากลับไปกลับมา ส่วนจิตคิดก็เหมือนกันถ้ายังไม่ตายนะขันธ์ห้ายังไม่แตกเนี่ย มันก็คิดตลอดเวลาเลย มันคิดบางทีคิดยิบคิดยับคิดไปหมดเลยแต่ก็เป็นสิ่งถูกรู้ทั้งหมด แต่ธรรมชาติรู้มันก็ไม่โวยวายอะไรหรอกว่ามันคิดมากเพราะว่าถ้าโวยวายเมื่อไหร่มันก็เป็นความคิดตัวใหม่ใช่ไหม อ่าก็เลยได้แต่รู้อยู่มันยุกยิกบ่นทั้งบ่นมันบ่นทั้งวันแหละสิ่งที่ดีถูกใจมันก็พูดสิ่งที่ไม่ถูกใจมันก็บ่น มันไม่หยุดไม่หย่อน ก็ทำถามว่าทำไมมันไม่หยุดเอ้า มันก็เป็นเช่นนั้นแหละที่เขาบอกว่ามันเป็นเช่นนั้นเองอ่าเพราะฉะนั้นทั้งกายทั้งใจมันเป็นสังขารมันก็มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาเนาะเคลื่อนหยุดเคลื่อนหยุดจิตใจความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มันก็เป็นสังขารมันก็มีการเคลื่อนไหวเคลื่อนหยุดเคลื่อนหยุดสลับหน้าตลอดเวลา แต่ธรรมชาติที่รู้จริงรู้แจ้งอ่ะไม่มีการเคลื่อนไม่มีการหยุดไม่มีการไหวไม่มีการไปไม่มีการมาคือไม่มีไม่เป็นอะไรทั้งหมดในที่สังขารเขาเป็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเข้าใจอย่างนี้ก็จะรู้เลยว่าฟากนะธรรมชาติมันมีก็สองฟากใช่ไหมอ่ามีฟากปรุงแต่งกับฟากไม่ปรุงแต่ง ถ้าเข้าใจสองสิ่งนี้แล้วเนี่ย มันก็ มันมันง่ายไปเลยมันง่ายไปเลยมันง่ายไปเลยไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรมากแล้วเพราะว่าถึงเรียนรู้มันก็เป็นสังขารปรุงแต่งเนาะเออแต่เรียนรู้ก็ได้เพราะว่าประกอบอาชีพเขาเรียกว่า แบบโลกโลกอ่ะเนาะต้องไปเรียนรู้ต้องไปอ่านไปฟังไอ้นั้นก็ก็ทำไปแต่เข้าใจด้วยปัญญาแล้วว่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นสังขารมันไม่ใช่เราไปทำไม่ใช่เราไปอ่านไม่ใช่เราไปคิดไม่ใช่เราไปเข้าคอร์สไม่ใช่เราไป คุยสนทนาธรรมะมันก็คือเรื่องของสังขารทั้งหมด ส่วนไอ้วิสังขารซึ่งเป็นเป็นความรู้เนี่ยบางทีก็เรียกว่าใจก็ได้เนาะเรียกว่าจิตก็ได้จะเรียกว่าจิตเดิมแท้จิตดั้งเดิมจิตพุทธะก็แล้วแต่ แต่คุณสมบัติของมันคือสิ่งเดียวกันคือได้แต่รู้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตประจำวันเนื่องจากว่ามันก็อยู่ในโลกสมมุติเนาะจะเดินจะนั่งจะพูดแล้วก็ทำเป็นปกติแต่ต้องอยู่ก็เรียกว่าใช้สมมุติให้ถูกก็คือว่า เขาเรียกว่าไม่ทำชั่วเนาะให้ทำดีตามที่พระพุทธเจ้าให้โอวาทกับพระอรหันต์นั่นแหละ แล้วก็ส่วนจิตบริสุทธิ์นั่นแหละก็คือตามที่หลวงพ่อพูดนั่นแหละคือจิตขาวรอบจิตบริสุทธิ์ก็คือธรรมชาติรู้นี่แหละคือ ธรรมชาติที่เขามันเป็นภาษาสมมติอีกเนาะที่ว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องขาวรอบเนี่ย เห็นไหมตัวนี้แหละเพราะงั้นถ้าโยมได้ยินได้ฟังวันนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะแจ่มแจ้งแจ่มแจ้งชัดเจนอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้หลงประเด็นอะไรนะ แล้วก็สุดท้ายสุดเมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วเข้าใจเรื่องความไม่มีเราแล้วเนี่ย ก็ถ้าเกิดคราวใดมันหลงไปยึดถือมันก็จะรู้เร็วว่าอ่าหลงยึดแล้วอ่าหลงแล้วคือก็จะรู้ขึ้นมาว่า หลงแล้วเพราะนั้นเมื่อรู้ว่าหลงมันก็เปลี่ยนก็คือจากหลงก็เป็นรู้ แต่ถ้ามันหลงอีกก็รู้ใหม่ก็อย่างนี้แหละแล้วก็ไอ้ความหลงก็ยังมีอยู่เพราะว่ามันยังเคยชินอยู่แต่ก็จะรู้เร็วขึ้นรู้เร็วขึ้นรู้ทันขึ้น ทุกครั้งที่รู้เร็วรู้ทันมันก็หลุดหมดสลัดหมดสลัดไม่ใช่ว่าเราสลัดนะแต่ว่า เป็นภาษาพูดอ่ะ เออแต่จริงๆอ่ะมันเป็นอัตโนมัติเป็นออโต้หมดเมื่อรู้มันก็หลุดเมื่อรู้มันก็หลุดนะเออเป็นอย่างนั้นไป อ้าวในช่วงนี้ก็หลวงพ่อก็หยุดแค่นี้ก่อน
ครับไพเราะมากครับหลวงพ่อวันนี้ทำให้เห็นแล้วลักษณะที่สิ่งที่รู้กับสิ่งที่ถูกรู้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาแทนที่กันได้เลยตัวใครตัวมันอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างชัดเจนเด็ดขาด จริงๆครับแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่ที่หลวงพ่อได้เมตตาอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นจนจบแบบ ในระยะเวลา สั้นนี้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์คือรู้อย่างนี้ครับไม่ใช่รู้อะไรที่ที่ที่มากหรือพิสดารไปกว่านี้เลย ดังนั้นเนี่ยผมก็มีลูกศิษย์ที่นับถือกันมาคน มาในในคลับเฮาส์ได้เนี่ยก็ถือว่าเออถ้าเขามีอะไรสงสัยอยากให้เรียนถามหลวงพ่อไม่ทราบว่ากลางกลางอยู่ในห้องคลับเฮาส์ไหมครับใน ชื่อสัตบงกฎนี้ครับมีอะไรสอบถามหลวงพ่อก็ยินดีนะครับ เพราะว่าเขาก็ศรัทธาในตัวผมแล้วก็นับถือกันมาจนวันนี้ก็เข้ามาในกลุ่มด้วยผม มาศึกษา ครับกลางไม่ทราบมีข้อจะถามหลวงพ่อไหมครับ เดี๋ยวเชิญให้มาพูดนิดนึง ได้มีโอกาสเจอหลวงพ่อแล้วครับ อยู่แถวลำพูนด้วยนะครับอยู่แถวบ้านเพลินนี้ครับ ได้ยินไหมครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับยังเข้าไม่เป็นไม่เป็นไรไม่ทราบจีน่าจะถามอะไรหลวงพ่อไหมครับ
ค่ะกราบนมัสการหลวงพ่อแล้วก็กราบนมัสการพระอาจารย์พลอย สวัสดีนะคะ กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ก็จากได้ฟัง ที่หลวงพ่อได้กล่าวมาค่ะก็ คลายความสงสัย แล้วก็สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือมันกลับมองเห็นถึงความหลงในความเป็นเราอะค่ะ มันเห็นตรงนี้อะค่ะชัดเจนแล้วก็ในขณะที่ได้ฟังหลวงพ่อกล่าวอะค่ะก็ ก็ยังพิจารณาอยู่ค่ะว่าเออโดยโดยส่วนใหญ่แล้วอะค่ะมนุษย์เนี่ยคือทุกคนเลยที่แบบ อ่า ทั้งโลกเลยนะคะที่ที่เรากำลังหลงในความเป็นเราอยู่แล้วก็ อ่าถ้าหากว่าเราเอะใจตรงนั้นเราก็จะออกจากความหลงอะค่ะหลงมันก็มีหลายระดับอะค่ะแต่ณเวลานี้คือเราอยากที่จะอ่าแสวงหาหรือทำทุกสิ่งทุกอย่างทำทุกหนทางเพื่อให้เราได้แบบหลุดพ้นหรือออกจากความเป็นอัตตาหรือเป็นตัวตนนะคะแล้วก็พอหลวงพ่อได้อ่ามา ให้คำชี้แนะหรือคำสอนตรงนี้ค่ะก็เลยได้เห็นแจ่มแจ้งแล้วก็ได้เข้าใจอย่างชัดเจนนะคะว่าอ่ามันก็เหมือนกับเราสามารถที่จะ นำมาใช้ในการย้ำเตือนตัวเราอะค่ะ เพราะถึงแม้ในวันนี้อะค่ะ เรารู้เรารู้แล้วค่ะแต่เราก็ยังคงหลงอยู่ในความเป็นเราอยู่ดีดังนั้นสิ่งที่จะมาเป็นตัวที่จะช่วยกระตุ้นเพื่อให้เราอะหลุดพ้นออกจากความเป็นเรานั้นนะคะ อ่ามันแรกๆมันฝึกใหม่ๆอาจจะยังไม่ค่อยชำนิชำนาญใช่ไหมคะเพราะว่าก็ยังหลงในความเป็นเราอยู่ดีอะค่ะมันมี แต่ถ้าเราตอกย้ำตัวเราเองบ่อยๆอะค่ะก็พิจารณาแล้วว่าจะนำไปใช้ตอกย้ำตัวเราเองอะค่ะก็เชื่อว่าวันหนึ่งอะค่ะเราจะสามารถที่จะหลุดพ้นได้อย่างอย่างแบบถาวรเหมือน เหมือนปรมาจารย์ที่เขาแบบว่าเขา เขาจะเป็นบุคคลที่อ่า ที่ที่ที่เซนเขาบอกว่าผู้รู้ไม่พูดผู้พูดไม่รู้อาจจะเป็นเช่นนั้นอาจจะแบบวันหนึ่งถ้าหลุดพ้นแล้วอาจจะแทบไม่อยากคุยกับใครเลยก็ได้มั้งคะ ค่ะอนุโมทนาค่ะ
เมื่อวาน ที่ หลวงพ่อได้มาฟัง รู้สึกฟังซ้ำนะของโยม จีน่า หลวงพ่อดูแล้วว่าโยมจีน่านี่ มีปัญญามากคือเข้าใจแล้วก็สามารถพูดนะสามารถที่จะพูดให้คนอื่นฟังจาก จากความเข้าใจเนี่ยเป็นภาษาของตัวเองเนี่ยได้อย่างชัดเจน อันนี้ก็ทำให้หลวงพ่อมั่นใจเลยว่าตอนเนี้ย โยมจีน่าก็ได้ทางแล้วได้มรรคแล้วหนทาง หนทางสู่ความพ้นทุกข์ก็คือโยมจีน่าพบแล้วพบทางอ่าแล้วก็สามารถที่จะ ถ้าไม่ทิ้งตรงนี้นะไม่เพลินไม่เหม่อนะเออ มันก็ไปได้สวยแล้วล่ะอืม แต่ถ้าบางทีเราอยู่ในโลกเนาะมันมีสังคมอย่างนั้นอย่างนี้ พอเข้าไปในกลุ่มลืมถ้าลืมเมื่อไหร่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็หย่อนอีกเพราะนั้นต้องให้มีความเพียรจะคุยอะไรก็คุยไปเถอะแต่ว่าให้รู้ตัวให้รู้กายรู้ใจที่มันกำลังปรุงแต่งคือให้รู้อย่างที่หลวงพ่ออธิบายอ่ะนะ รู้ไปอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อไปเนี่ยมันจะขยันมันจะออโต้เลย คือเขาเรียกว่าขยันรู้คือมันเป็นความเพียรของขันธ์ห้าเนาะ มันเพียรจริงๆคือ วันๆเนี่ยเหมือนกับว่าทำไมมันอยู่แต่ไอ้ตรงเนี้ย จะพูดจะคุยจะทำอะไร มันมันทำของมันทำงานของมันเองแล้วก็จะเข้าใจได้เลยว่าไอ้ความขยันเนี่ยเดิมอ่ะเราใช้กำลังภายในเพื่อคล้ายๆว่าให้มันขยันเนาะ แต่ต่อไปเนี่ยมันมันเดินเครื่องเองเลยเราไม่ต้องไปช่วยแล้ว มันเดินเครื่องของมันเองคือขันธ์ห้ามันทำงานหมดแล้วก็ถูกรู้ด้วยด้วยตาใจนี่แหละถูกรู้ด้วยธาตุรู้นี่แหละ ก็เลยแจ่มแจ้งยิ่งมันมันทำงานมากเท่าไหร่นะมันก็ยิ่งแจ่มแจ้งเท่านั้นอืมยิ่งมันคิดมากก็ยิ่งแจ่มแจ้งเพราะว่าความคิดก็เป็นสังขารปรุงแต่งเนาะ ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้แต่ถ้าไม่คิดมันก็รู้ได้เหมือนกันว่าไม่คิดเพราะว่ามันจะรู้รอบเออหรือว่าเดินเนี่ยเดินยกมือสิบสี่จังหวะหรือเดินจงกรมเนี่ย อ่า มันเดินมากก็ยิ่งรู้ว่าเดินอ่ายิ่งต่อมาเอามันหยุดเดินก็รู้รู้รอบอีกแล้วก็แปลว่าเดินก็ได้ไม่เดินก็ได้คิดก็ได้ไม่คิดก็ได้หรือว่ามันมีความกลุ้มทำงานเยอะๆเนาะบางทีมันเมื่อยล้าเมื่อยล้าอะไรต่างๆเนี่ย มันก็รู้รอบหมดแหละว่าเออร่างกายมีอาการอย่างนั้นอย่างนั้นก็ได้แต่รู้แบบเนี้ยแต่ไม่มีใครทุกข์สิตรงเนี้ยมันเป็นหัวใจสำคัญคือเพราะว่าปัญญามันแจ่มแจ้งแล้วว่าเราไม่มีใช่ไหมมันมีแต่สังขารปรุงแต่งกับมีมีความมีใจที่เป็นผู้รู้เนี่ยมันก็มีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นทำงานมากมันก็เหนื่อยก็ถูกต้องแล้วไงแต่ ไม่ใช่เราเหนื่อยตรงนี้มันจะเข้าใจชัดเจนเลยว่ามันไม่ใช่เราเหนื่อยเพราะว่ามันแจ่มแจ้งในเรื่องของขันธ์ห้าเนาะแจ่มเรื่องแจ่มแจ้งในเรื่องของธาตุของขันธ์แล้วว่าถึงมันมีอาการอย่างนั้นมันก็เป็นอาการอย่างนั้นอย่างนั้นเออก็เรียกว่าเป็นแต่อาการซึ่งอาการนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรา นะบางคนอาจจะ ยังสงสัยอยู่ว่า เอ้ยถ้าเข้าใจถูกอย่างนี้มันก็ไม่เหนื่อยสิ มันนั้นเหนื่อยของสังขารมันมีมันหิวมันร้อนคือเหมือนเดิมมันแหละโยมพูดง่ายๆเลย อาการนั้นนะคนปฏิบัติธรรมกับไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยอาการนั้นน่ะมันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยใช่ไหมมันมีเหมือนเดิมแต่ว่าตัวสติปัญญาเนี่ยตัวเนี้ยคือความต่างของคนที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะ ผู้มีปัญญาคือเข้าใจถูกต้องว่ามันไม่ใช่เรานั่นไม่ใช่เรานั่นไม่ใช่ของเรา แต่ผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมนั่นเป็นเรานั่นเป็นของเราเห็นไหมมันตรงกันข้ามไง ก็เลยไปเป็นผู้เหนื่อยไปเป็นผู้ทุกข์อย่างเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยมันต่างกันตรงนี้แหละต่างกันตรงที่ปัญญานี่แหละอืมเพราะนั้นพระพุทธเจ้าถึงได้ตรัสว่าการพ้นทุกข์ได้เนี่ยคือพ้นทุกข์ด้วยปัญญา ไม่ได้พ้นทุกข์ด้วยความคิดด้วยการอะไรต่างๆคือมีปัญญาจริงๆ แต่เรื่องปัญญามันสอนกันไม่ได้เพียงแต่พูดให้ฟังยกตัวอย่างประกอบแต่ก็ให้มันเกิดเองมีเหตุปัจจัยมันก็เกิดแล้วก็เป็นเฉพาะเฉพาะตนเห็นไหมใช้คำว่าตน วันก่อนโยมเพลินถามว่าอัตตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนยังไง จริงๆอ่ะมันก็เป็นภาษาแหละภาษาพูดแต่ว่าถ้ามีปัญญาเนี่ย ผู้ที่มีปัญญาเนาะเข้าใจแล้วนั่นแหละปัญญานั่นแหละเป็นที่พึ่ง เป็นที่พึ่งภาษาสมมติเขาเรียกว่าเป็นที่พึ่งของตน แต่จริงๆมันตนไม่มีหรอกมีแต่ปัญญาซึ่งเป็นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแต่ก็เลยสมมุติขึ้นมาว่านั่นแหละที่พึ่งที่พึ่งตนเป็นที่พึ่งของตนก็คือให้เป็นผู้มีปัญญา แต่จริงๆมันไม่มีผู้หรอกเพราะนั้นภาษาพูดอ่ะเนาะมันเป็นเรื่องที่บางทีมันก็ไปบังเนาะไปบังธรรม หรือว่าบางทีไปมองว่าทำไมพระพุทธเจ้าพูดขัดกันเองอ่ะ เอาพระพุทธเจ้าเวลาสื่อสารท่านก็เอาสังขารมาพูดเอาบัญญัติมาพูดไงใช่ไหมแต่มาพูดเพื่ออะไรเพื่อให้เข้าถึง เข้าถึงสัจธรรมแท้ แต่ทีนี้ถ้าเราแยกไม่ออกเราก็บอกว่าสอนขัดกันเองอ่ะ อันเนี้ยเราไม่มีปัญญาเองหรอกท่านไม่ได้ขัดอะไร ใช่ไหม เหมือนกับตอนเนี้ยที่หลวงพ่อพูดเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยใช้คำว่าหลวงพ่อใช่ไหม มันเป็นตัวเป็นตนไง แต่ทีนี้ถ้าไม่ใช้คำว่าหลวงพ่อแล้วมันจะสื่อสารกันยังไงเพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้บัญญัติใช้สมมุติ แต่โดยปรมัตถ์นะมันเข้าใจชัดเจนแล้วว่าจริงๆก็มีแต่ขันธ์ห้าใช่ไหมมีแต่ธาตุเออมีแต่ธาตุขันธ์มีแต่ อะไรต่างๆอ่ะคือมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ยแยกกันให้ออกการแยกออกก็คือแยกด้วยปัญญาเองนั่นแหละเออเพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาก็สามารถแจ่มแจ้งชัดเจนนะแยกแยะแจกแจง ได้อย่างแบบไม่ต้องสงสัยอะไร